ค่ะ วันนี้เรามาดูสายพันธุ์คานิวานที่เราออกง่ายๆเลยดกๆเลยนะคะ สามารถที่เอาไปฝึกฝึกวิชาตอนนี้คือถ้าใครไม่เคยปลูกองุ่นเลย
ครับ
อ่ะเอาไปทดลองปลูกเพราะมันเป็นสายพันธุ์ที่ออกง่ายนะคะ
อืม
คานิวาน แรงไม่ตกออกดี <laughs> ออกดี
ครับ คือเอาไปฝึกก่อนสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยปลูกองุ่นเลย
ออกดี ใช่เอาไปฝึก เอาไปฝึกวิชา
ครับ
ไบโคนัวคานิวานออกง่ายนะคะ
ครับ
อ่ะ
อืม
ลูกใกล้ๆเคียงกัน
อู้เยอะมาก
เนี่ยดู
โหอันนี้เขาสุกยังพี่ สีแดงแบบเนี้ย นี่คือสีประจำของเขาใช่ไหม
แดงเข้มๆใช่ค่ะ แดงเข้มนี่สุกแล้วค่ะ
โอ
นี่ค่ะ
้ต้องแดงเข้มรุ่นนั้น
แดงเข้มนะคะ ใบก้านลักษณะก้านใบจะเป็นสีแดงนะคะใบจะเป็นหยัก
ครับ
ใบเขาก็สวยนะคะ ก้านใบเขาสีแดงสวยนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ ออกง่าย
ออกง่ายจริง
ใช่ค่ะ ไปปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ
ๆ ครับ
กำอ่าคือเอาเอาทรงพุ่มใกล้ๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องว่าดึงไปไกลๆอะค่ะ เพราะมันเป็นสายพันธุ์ที่ออกง่าย
อืมถ้างั้นก็ปลูกใส่กระถางได้ครับพี่สายพันธุ์นี้
เรา ใช่ค่ะ ไปล้อมปลูกใส่กระถางได้ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
สำหรับคนที่อยู่ตามกรุงเทพอยู่ตามอะไรที่อยากไปปลูก
ใช่ พื้นที่ พื้นที่แคบๆที่เราสามารถที่จะล็อกล็อกล็อกให้เขาออก
แคบ
เอ่อเขาเรียกตีทรงพุ่ม
ๆครับ
เป็นองุ่นแค่เป็นองุ่นจำกัด
ประมาณสักเมตรหนึ่งอย่างนี้ได้ไหมพี่ปุ้ยน่าจะได้เนาะสำหรับพันธุ์นี้ขึ้นไปแล้วก็ข้างบนสักเมตรหนึ่ง
ใช่ ทำเป็นกำแพงก็ได้ค่ะ ยิงเป็นกำแพงเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
ต่อไปเรายิงเป็นกำแพงก็ได้ค่ะ
อืม
นี่นะคะ สวยงามนะคะ
ปลูกข้างๆกำแพงแล้วก็ให้ออกมา
ใช่เป็นด้านข้างไปเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันมีปัญหาในเรื่องของแตกลูกแตกลูกอะไรไหมสำหรับสายพันธุ์นี้
มีก็คือเปลือกบาง
มีเหมือนกัน
รู้เลยว่าเปลือกบางเราเลยต้องควบควบคุมน้ำถ้าสมมุติว่าเอ่อไปแยกปลูกใส่เข่งต่างหาก
เปลือกบาง ครับ ครับ
นะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้อาจจะพอแล้วเรื่องน้ำอย่างเงี้ยสายพันธุ์อื่นเรายังต้องการน้ำอยู่อย่างเงี้ยถ้าไปรวมกันอาจจะมีปัญหา
อืม
ก็เลยจะให้อยากให้แยกเป็นใส่เข่งเข่งไข่เข่งมันหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ในพื้นที่จำกัดที่เราควบคุมน้ำได้
ครับพี่
นะคะ อันนี้นะ เหมือนเราจะพักน้ำแล้วเพราะเปลือกเขาบาง
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องพักพักผ่อนน้ำแล้วอ่ะ เนี่ย
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ ถ้าถ้าอย่างนี้ก็คือจะเริ่มน้ำจะเริ่มให้น้อยลง
ใช่
ถ้าให้น้ำเยอะก็จะแตก
ใช่ค่ะ แตกตรงปลายปลาย
จึงไม่ไม่ควรปลูกกับรวมกับสายพันธุ์อื่น
ร่วม ใช่
อ๋อ
อันนี้ไม่อยากให้แยกล่ะ อยากให้แยก
ครับ
สมมติเราปลูกใส่เข่งเราจะควบคุมน้ำได้ใช่ไหมคะ
ครับพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ ตั้งตั้งตั้งไป อันนี้เนาะ
อ๋อ เป็นสายพันธุ์ที่เนี่ยแต่การดูแลอายุอายุก็ประมาณเท่ากันไหมพี่
ออกเร็วออกง่ายออกไวนะคะ ต้นไม่ใหญ่มากก็สามารถออกได้
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้นี่แต่เอกลักษณ์ของเขาผมชอบก็คือเขาจะชอบออกแบบทีๆกันออกข้างๆกันเนาะ
ไปกระจุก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  ไปกระจุกกระจุกเลย
สายคาเฟ่อยู่ตามกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ร้านอาหาร
ค่ะ กิ่งเดียวเนี่ยสองช่อสามช่อมันออกอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
มันไหลออกมาอย่างนี้เลย
อืม แล้วต้นก็ไม่ได้ใหญ่อะไร
ต้นไม่ใหญ่
เป็นต้นเล็กมากเลยนะครับสำหรับสายพันธุ์เนี้ย
ดอกแข็งแรง
ครับ
สามารถจะติดหมดเลยอ่ะนะคะ ถ้าเราดูแลดีๆเนี่ยติดทุกทุกนั่นเลยค่ะ แต่เอาไปดองก็ได้นะคะ เอาไปดองได้ ตอนตอนที่ลูกเขาเล็กๆ ลูกกำลังพุนนะคะ เนื้อแข็งเอาไปดองได้ค่ะ
อืม
ดองทานได้นะคะ
ตอนนี้ลูกค้าก็สามารถเข้ามาชิมในไร่ได้แล้วก็ตัดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เริ่มเริ่มมีให้ตัด แต่ต้องดูสีว่ามันเข้มเข้ม
ใช่ตัวไหนสีเข้มก่อนตัดก่อนได้
อื
นะคะ
ม
สีเข้มตัดก่อน
สำหรับสายพันธุ์นี้ต้องสีเข้มก่อนนะครับ ถึงจะสามารถตัดได้
แดง
แดงเข้ม
แดงเข้ม
แดงเข้มเลยถึงจะตัด
ดูสิคะ
โอ้โหนี่
สวยสวยสีเป็นแบบทับทิมเลย
ทับทิมหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ในกิ่งเดียว
ใช่
โอ้เป็น
เอาไปฝึกวิชาพูดง่ายๆว่าเอาไปฝึกวิชาก่อนเอาไปฝึกวิชาก่อน
เอาไปฝึกวิชา ครับ
เอาเป็นแบบแรงบันดาลใจอ่ะโหยออกง่ายเฮ้ยค่อยไปเล่นสายพันธุ์อื่นต่ออีก <laughs> อันนี้ผู้ปลูกเล่นๆนะปลูกเล่นๆนะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยให้มันมีให้เห็นให้เป็นกำลังใจนะพี่เนาะ
ใช่เป็นกำลังใจก่อนเป็นกำลังใจสวยๆแล้วก็เดี๋ยวไปตั้งโต๊ะนั่งตรงกลางแปลงก็ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้ปลูกทีนะคะ แต่งเร็วนะคะ แต่งเร็ว
อืม
แต่งเร็วนะคะ
ถ้าอยากได้แบบนี้ต้องปลูกระยะประมาณเท่าไหร่
บังคับ
ถ้าถ้าอยากดกแล้วก็ไม่ถึงปีก็ได้เหมือนพี่นี่
เนี่ยเหรอ
ระยะเท่าไหร่ได้เนี่ย
ไม่นานนะนี่ อันนี้ปลูกได้สักอ่า
ถึงปีไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึง มันเร็ว ต้นไม่ได้ใหญ่มากเลยเนี่ย
อืม
ต้นเล็กๆน้อยๆแล้วก็แต่งหมดแล้ว
เล็กมาก
ค่ะ สามารถที่ว่าถึงถึงกิ่งติ่งกิ่งเขาจะเข้าสีมา แบบว่าแต่งคาต้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตัดอย่างเงี้ยก็ออกอย่างนี้เลย
อื
ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเลี้ยงให้สุดค้างด้วยเลี้ยงแค่เป็นทรงพุ่ม
ม ครับ
แล้วก็บังคับด้วยปุ๋ยแล้วก็ตัดแต่งให้มันเตี้ยๆเลย เพราะว่าในกระถางก็ออกดีดีจ้ะ
อืม
ปลูกใส่กระถางก็ออกดีแล้วทรงพุ่มใหญ่มากเลย มันงามเร็วอ่ะถือว่างามเร็วใช่ค่ะ
มันงามเร็ว
งามเร็ว
โอ้ถ้าสายคาเฟ่ไม่ต้องไปคิดหนักมากเลย เอาเอาสายพันธุ์นี้แหละไปลง
ใช่ค่ะเตรียมไว้เลยค่ะสักสองเข่งพอ
เอาไปลง ครับ
สวยๆไป
แล้วราคากิ่งพันธุ์เป็นยังไงมากครับมากครับสำหรับพวกนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคาต้นพันธุ์
พอๆกันไหมครับ
เท่ากันเท่ากัน
โอ้
ไปฝึกดูนะคะ แต่ช่วงนี้ถ้าถ้าใครอยากได้นะคะยังจัดโปรได้อยู่นะคะ ใครเพื่อจะไปซ้อมซ้อมนะคะ
ครับ
อันนี้นะคะ คู่คู่นะ อันนี้ฟังให้ดีนะคะ คู่หนึ่งนะคะ จัดโปรเลยนะคะ ตอนนี้นะใครที่ชอบอยากจะไปฝึกสายพันธุ์นี้นะคะ
ครับ
สายพันธุ์นี้นะคานิวานนะคะ คู่ละสามร้อยบาท
อืม
คู่ละสามร้อยเลยนะคะ เอาไปฝึกวิชานะ ฝึกวิชา
คู่ละสามร้อยนี่คือพร้อมปลูกเลย
ใช่ค่ะ พร้อมปลูกเลย จะส่งเลย
โอ
เพื่ออยากจะไปฝึกวิชาเนี่ยเอาไปเลยค่ะ
้ ครับ โอ้โหโปรโมชั่น
เฉพาะโปรโมชั่นนะคะ สายพันธุ์คานิวานนะคะ เดือนนี้
อันนี้ต้องส่งต่างหากไหมพี่ ค่าส่ง ค่าส่งมีต่างหากเนาะ
<laughs> เอาอย่างงี้ เอาจัดโปรคู่นะคะ อันนี้พูดถึงคู่นะอืม
ครับ คู่หนึ่ง
คู่คู่หนึ่ง
คู่สามร้อยไม่รวมส่ง
คู่สามร้อย <laughs> รวมส่งให้เลยรวมส่งให้เลย
โอ้โห
รวมส่งให้เลยใช่
รวมส่งอีก สำหรับคานี
คานิวา
วานพร้อมปลูก
คานิวาน คานิวาวเนี่ย
คู่ละ
คู่ละสามร้อยบาท
สามร้อย
เพื่อจะไปฝึกวิชาการปลูกองุ่น
โอ้โห
นะคะ เตี้ยๆนะคะ คือสมมุติว่าเราเลี้ยงไม่เต็มค้างก็ช่าง แต่เราแค่เป็นแค่สักศอกกว่าๆเราเลี้ยงขึ้นมาเอาต้นแกนเราเริ่ม คือใส่ปุ๋ยบังคับออกได้เลยสามารถบังคับออกได้เลย
ครับ
มั่นใจคานิวาน
อืม
ออกได้เลย บังคับแบบออกง่ายมาก มันง่ายแล้วมันออกทุกมีดนะคะ ถึงจะดกยังไงก็ออกนะคะ คานิวานเนี่ย
เขาเรียกว่านาทีทองเลยนะพี่
นาทีทองเลยนาทีทองเลย
<laughs>
นะ
ใครใครอยากได้ต้องรีบ
โปรโมชั่นนะคะเดือนนี้นะ เดือนนี้นะ
ตุลาคม
ตุลานะ ไปฝึกวิชานะคะ คานิวานนะคะ ดู
ถ้างั้นพรุ่งนี้ผมต้องรีบลงคลิปนี้ให้กับแฟนๆแล้ว
นี่นะคะ อ่าใช่ค่ะ รีบลงเลยนะคะ
อืม
สองต้นสามร้อยนะคะฟรีค่าจะส่งเลย
สองต้นสามร้อยส่ง โอ้
ไปได้ทุกพื้นที่เลยนะคะ คานิวานค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ราคานี้หาไม่ได้
ปลูกโชว์ปลูกโชว์ปลูกโชว์
นี่เป็นโปรปลูกโชว์
ปลูกโชว์
คาเฟ่หนึ่งปลูกสักสี่ห้าต้นนี่ก็โอเคแล้วอยู่ได้แล้ว
อืมใช่ รังหนึ่งสามารถใส่ได้ถึงหกต้นนะคะ
โอ้หก
รังหนึ่งเนี่ยใส่ได้ประมาณหกต้นนะคะ
ต้นหก อุ้ย ถูกมาก
อืม
ถูกมาก
คู่ละสามร้อย
หาไม่ได้อุ้ยอะไร
นะคะคู่ละสามร้อยนะคะ
คู่ละสามร้อยสำหรับคานิวานนะครับ
ค่ะ
จัดไปเลยหรือใครจะมาช็อปเองมาเลือกเองที่ไร่องุ่นเจริญทรัพย์ ก็สามารถปักพิกัดใน
ใช่ค่ะ
Google Map ไร่องุ่นเจริญทรัพย์
ใช่ค่ะไร่องุ่นเจริญทรัพย์ เข้าไปใน Google เลยนะคะ เข้าไปที่สั่งไปข้อความในเพจก็ได้นะคะ
ครับและ ครับ
เพจ Facebook นะคะ
ในเพจ
เพจนะคะ ไร่องุ่นเจริญทรัพย์นะคะ ค่ะ มีปัญหาอะไรเข้าไปในเพจเลยนะจ๊ะ
ได้ครับผม
จ้ะไม่ใช่ว่าไปเพิ่มเพื่อนทางไลน์แล้วบอกว่าเราไม่ตอบไม่ใช่นะคะบางทีเราไม่ได้กดเพิ่มเพื่อนนะคะ เลยไม่เจอกันนะ
ครับ ครับ
จ้ะ
โอเค
เอานะคะ อย่าลืมนะคะ โปรนะคะตุลานี้นะคะ
ครับ
คู่ละสามร้อยบาทเลยนะคะ ส่งฟรีด้วยนะคะ จัดเลยนะคะ คานิวานค่ะ
จัดเลยครับ โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆสำหรับโปรโมชั่นดีๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ